ฮัลโหล สวัสดีสวีดัสทุกๆคน วันนี้นะเราก็จะมาแปลงร่างเป็นเจ้า Rainbow Friends กันอีกแล้วแต่ว่าจะเป็นเจ้า Rainbow Friends อีกเวอร์ชันนึงนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นด้วยกันกี่ map นะพี่เคน
วันนี้ก็2 map สิแต่ละ map นั้นน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเขาบอก
ไปลอง map แรกกันเลยดีกว่า ซึ่ง map แรกนะคะ บางโมเดลเนี่ย เราจำเป็นจะต้องไปหาที่ซ่อนลับของมันก่อนเนาะถึงจะแปลงร่างได้นะคะ
อยู่ในนี้เหรอ
ลองดูละกันในห้องเนี้ย เฮ้ยนี่มันห้องเก็บของเหรอ
โอ้โหแล้วเขาจะออกมางาบเราไหมเฮ้ยระวังเจ้าม่วงนะอ้าวหมูอยู่ทางนู้นเอง
เฮ้ยเจ้าท่อม่วงเหรอ ไม่ได้ไปตรงนั้น
มันจะมากินเราแล้วอ่ะ
มาเก็บลูกตาตรงนี้ต่างหากเล่า
อาจี
ไม่รู้ว่าเป็นลูกตาของตัวอะไรนะ ต้องกลับไปดูนะ อ๋อ นี่ไง เฮ้ย เป็นเวอร์ชั่นของเลโก้ Roblox เหรอ ดูดิ เจ้าส้ม
โอ้โห อย่างนี้เขาเรียกว่าเวอร์ชันตาแป๋ว
เฮ้ย ดูหัวดิ เป็นจิ้งเหลนหรือกิ้งก่าเนี่ย
<laughs> น่ารักเชียว
<laughs> แต่ว่าตัวน่ะเป็นแบบตัว player เป็น Roblox เลยนะ ดูดิ
ดูเขี้ยวก็สิโอ้ย
มีหางเขาด้วย
ดูไปดูมาเหมือนเจ้า raptor ใน Jurassic World เลยอะ
เหมือนกับว่าให้ player แต่งตัวแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นเจ้า Blue นะคะ เจ้า Blue เนี่ยก็จะเป็นแบบเวอร์ชั่นของคนเหมือนกันเนาะ ดูดิ <laughs> อันนี้คือให้คนแต่งได้เลยนะ แล้วก็ใส่พวกอ c เซสซอรี่บางอย่างลงไปนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวกันนะนี่เป็นโจรสลัดไม่ปิดตาด้วย
เฮ้ย เขาบอกว่าอย่างเท่เลยนะเจ้า Blue เนี่ย แล้วก็เจ้า Green ค่ะ เฮ้ย ที่ปากมันมีซิปด้วยอ่ะ เห็นปะ
ไอ้จีเจ้ากรีนเปลี่ยนไป
เฮ้ยทำไมมันเอาซิปมาทำเป็นปาก
แขนไม่พลิ้วแล้วอะลงพุงเหรอ
อ๋อ มันเป็นเวอร์ชัน player ไง
อย่างนี้ก็น่ารักไปอีกแบบเนาะ
เป็นเวอร์ชันเลโก้ Roblox ไง
ลิ้นห้อยเลยดูดิ
ดูปากมันดิปากมันทำจากซิปเหรอเนี่ย <laughs> เหมือนรูดซิปที่ปากเลยอ่ะ ก็โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาแถวบ้านนะคะ บ้านเนี่ยตรงเนี้ยหลังเนี้ยหลังเนี้ยน่าสนใจ
เฮ้ยหลังนี้เข้าไปได้ด้วย
เขาบอกให้เข้ามาได้หลังเนี้ย
แล้วไปทางไหนอ่ะ
แล้วก็มาเก็บใยแมงมุมตรงนี้เท่านั้นแหละ แล้วก็จะได้ skin ใหม่มาเนาะ
เฮ้ย skin แมงมุมนี่นะ
นี่ไง ปลดล็อกอันใหม่ละ
ไหนลองดูดี
เฮ้ย มันเป็นแมงมุมเหรอไหนลองดิ
เฮ้ย <laughs> มีหลายตาเลยโห 8 ตาเนี่ยอ้าว
อ๋อ เป็นเจ้า Black เหรอ
ว้าน่ากลัว
อ๋อ เป็นเจ้าแมงมุมดำอะเนาะ อ๋อ นี่เป็น fan art ที่น่ารักมากๆเลยดูดิ ว่ากินลูกตาเนี่ย
ดูขาสิอย่างพริ้วเลย
<laughs> ขานี้แบบว่าเป็นตอนๆเลยนะ
มาให้ก่อนนายมาให้ก่อนนาย
ดูข้อต่อดิ <laughs> โอ้ยแบบว่าเป็นแมงมุมที่อ้วนมากเลยเนี่ย แล้วก็ต่อไปค่ะ เราไปหาตัวต่อไปดีกว่า ซึ่งมันเนี่ยซ่อนอยู่ในป่าเนาะ
อุ้ยซ่อนสมิธเลยนะแบบเนี้ยหาไม่เจอเลย
มันอยู่ในแคมป์ป่าค่ะ
ทางนี้เหรอ
แคมป์ไฟตรงเนี้ยแถวแคมป์ไฟอ่ะ เนี่ยเดินมาแถวตรงเนี้ย
อยู่หลังบ้านนี่เอง
อ้อมมาด้านหลังบ้านหลังเนี้ย
ไหนลองดูดี
เนี่ยมันเป็นเหมือนรังมดหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
เอาเฮ้ยมดอยู่ในท่อ
ไม่รู้ว่ามดหรือตะขาบอ่ะไปดูก่อนละกัน
ไหนไปดูดีนี่ตัวนี้อ้าวตัวอะไรอ่ะ
เขาว่ามันเหมือนมดนะพี่เคน
หรือมันคือตะขาบอ่ะ
ตะขาบมันมีนี่ด้วยเหรอพี่เคนเนี่ยบนหัว
มีหงอนด้วยเหรอ
อ๋อเนี่ยมันมีหนวดด้วยเหรอบนหัวตะขาบอ่ะ มันก็มีเนาะ
หรือมันคือการฟิวชั่นระหว่างตะขาบกับมด
ไม่แน่ใจอ่ะ มันเป็นสัตว์ประหลาดพวกเนี้ย
เฮ้ยน่ากลัวเห็นแล้วขนลุกดูขามันดีหยิกจีหยิกจีเลย
แต่ว่าเป็นเจ้าบลูเนาะ เป็นเจ้าตัวสีน้ำเงินนะนะ แล้วดีตาแป๋วมากเลยอ่ะ
โอ้ยไม่ไหว
แล้วก็ต่อไปค่ะยังมี skin ที่ยังหลบซ่อนอยู่นะมันน่าจะเป็นเจ้าตัวเล็กๆกลมๆนั่นแหละเราลองวิ่งไปหาดูละกันเนี่ยเห็นเพื่อนเดินมาแถวนี้เหมือนกันนะเนี่ยมันก็จะเป็นแสงวิ่งๆสีขาวๆเป็นลูกตาอะไรสักตัวหนึ่งอ่ะ
อ๋อตรงเนี้ยเหรอ
ใช่เป็นลูกตาของตัวมนุษย์ต่างดาวหรือเอเลี่ยนสักตัวหนึ่งนี่แหละ
ไหนใครลืมตาไว้เนี่ย
นี่ พี่เคนเจ้าตัวนี้
เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยเจ้าแบล็คไวท์
โอ้ยน่ารักเชดูสิ
เฮ้ยขาวครึ่งดำครึ่ง
เหมือนเคอร์บี้เลยอ่ะ
คล้ายๆกับเคอร์บี้เลยเนาะดูลูกตาของมันดีเอ้ยนี่ถ้าแบบว่าเป็นเพื่อนกับเคอร์บี้ก็เชื่อเนี่ย เฮ้ยมันเหมือนแบบพวกเอเลี่ยนจริงๆอะเนี่ย
เฮ้ยพลังเวทเลยนะมันลอยได้เห็นเปล่า
ใช่มันบินได้เหมือนไอตัวสีขาวเมื่อกี้นี่เลยแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาที่อื่นกันต่อดีกว่านะ เข้าไปในบ้านเรือนอีกรอบนะคะ
อีกตัวนึงตัวสุดท้าย
แถวๆหมู่บ้านเนี่ยมันจะต้องมีแบบ skin ที่เราเก็บดิว่าแต่ว่าบ้านหลังไหนนะต้องขอหาก่อนนะ
พี่เคนก็ลองเข้าทุกหลังแล้วไม่เห็นมีเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องเข้านี่เจออะไรขาวๆเนี่ยหัวแมว
อาจื๋ยอ้าแมวหัวขาด
เอ้ยนี่พี่เคนได้ skin ของเจ้าแมวเหมียวมา
จริงนี่
นี่ไงเนี่ยเราแต่งก็ได้นะแต่งเป็นชุด player ก็ได้เนี่ยเห็นปะ
โอ้โหน่ารักเชียว
ดูหัวดิเจ้าแมวเหมียว
เหมือนมาสคอตตามสวนสนุกเลยเนาะ
เป็น white cat เนาะแล้วก็นี่ค่ะอันนี้ก็จะแปลงร่างได้เลยเนาะนี่วุ้ยเป็นเอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหสีม่วงด้วยมันอะไรน่ะ
หรือว่ามันเป็นหุ่นยนต์เนี่ย
ดูแขนสิ
พระเจ้าสีม่วงอ่อนดูลูกตามันสิเหมือนไซบอร์กเลยนะเห็นเปล่า
กระพริบปิ๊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 บได้ด้วยนะ
กับพริบตาเป็นสีแบบสีขาวกับสีแดงด้วยนะแล้วก็ต่อไปเป็นเจ้าแบล็กนี่เจ้าแบล็ก
อุ้ยตัวนี้อย่างเท่
โอ้สูงเกินไปเปล่า
โอ้โหตัวยังใหญ่อ่ะ
มันน่าจะเป็นแมงมุมปะเนี่ยดูดิโหสูงมากตัวยาวมากเลยอ่ะ
มันเป็นญาติกับสเลนเดอร์แมนห่างๆก็ได้นะ
มันต้องเป็นแมงมุมแน่ๆเลยคล้ายๆกับสไปเดอร์แมนปะเนี่ยนี่เขาชอบตัวนี้เจ้า yellow หัวหมุน
เฮ้ย <laughs> น่ารักเสียหัวหมุนได้ด้วย
เอ้ยนุ่นทะลักดูดิ
โอ้ไม่น่าสงสารจุงเลยพุงแตกแล้ว
เพราะมันเป็นตุ๊กตานุ่นทะลักเหรอ
ใครทำน้องเนี่ย
<laughs> เอ้ยดูหัวดิหัวหมุนได้ด้วยนะ
เวลาเดินหัวหมุนเลยนะ
จริงๆนี่คือที่มาของคำว่าหัวหมุนเหรอเนี่ย <laughs> หมุนติ้วติ้วติ้วเลยนะเนี่ย
ถ้าหมุนขนาดนี้ก็คอไม่เหลือแล้วนะ
เห็นแล้วเวียนหัวแทนนะเนี่ยแล้วก็ตัวต่อไปค่ะเจ้าบราวน์ก็จะเป็นลักษณะของแบบทำจากไม้อะเนาะ
ไหนลองดูสิ
ลายไม้อะนะ
โอ้โหมีไฟตรงกลางท้องเหมือนไอรอนแมนเลยดูดิ
เขาว่าเหมือนดรอมากกว่านะเหมือนเดอะดรออะ
อุ้ยน่ากลัว
เฮ้ยดูดิลายเป็นไม้โอ๊กเลยอะ
เอาเฮ้ย
แล้วก็ต่อไปเจ้าบลูเบอรี่ค่ะ
ประธานบริษัทมาเองเนี่ย
เขาคือประธานบริษัท <laughs> เฮ้ยแต่เขาน่ารักเป็นเจ้าแมวเหมียวนะ
อุ้ยนี่เองคนที่อยู่เบื้องหลังแผนการชั่วร้ายของเจ้าแรดน่ะ
มีหนวดบนหัวเหมือนผีเสื้อเลยอ่ะเอ้ยนี่ไงเหมือนเจ้าตัวเมื่อกี้เลยอ่ะ
คุ้นๆนะอันเนี้ย <laughs> ย้อมแมวนี่เอง
ไอตัวสีขาวไอเจ้าไว้เนี่ยทั้งตัวเลยเนี่ยดูดิ
เฮ้ยแต่ตัวนี้ไม่มีพลังแม่นะเพราะมันบินไม่ได้
นี่ชอบตัวนี้สีม่วง
เฮ้ยอะไรนะ
นี่เห็นเป้าเจ้าตัวสีม่วงอ่ะอยู่ในท่อได้นะเนียนเปล่าเนียนเปล่า
มีมืออยู่บนหัวด้วยดูดิ
<laughs> นี่เปิดท่อได้นะ
ตลกอ่ะ
เราปิดท่ออยู่ใช่ไหม
นี่เลยอยู่อย่างเนียนๆเนี่ยเวลามีใครมาก็เงียบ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 เลย
พอเดินเราก็จะเปิดท่ออย่างเงี้ย เฮ้ยดูดิ ดูขามันดิ
ขอกินหน่อยขอกินหน่อยกำลังหิว
ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ map ที่2กันเลยเนาะ map ที่2นะคะ มันจะมีบางส่วนที่เราต้องเสีย Robux นะคะ หรือว่ามีแปลงร่างแบบฟรีๆก็มีนะแต่ว่ารู้สึกว่าราคา Robux แต่ละตัวเนี่ย โอ้ราคาสูงลิบลิ่วเลยนะเนี่ย
แทบตกเก้าอี้เลยอ่ะ
เขาบอกว่าค่าตัวแพงมากเลย แต่ว่าโมเดลเขาสวยทุกตัวเลยนะ เขาปั้นโมเดลได้สวยมากๆเลยค่ะ
มาเราไปเล่นของฟรีกันก่อนดีกว่า
โหยเขาทำสวยมากๆดูดิโอ้โหย
โอ้โหดู skin ฮะที่สุดยอดเลยอ่ะตัวอะไรบ้างอะเนี่ย
น่ารักทุกตัวเลยอ่ะแต่อันนี้แปลงร่างได้หมดเลยเนาะ แต่ว่าเราจะเลือกแค่บางตัวที่เราชอบมากๆกันเนาะ
ดูสิเจ้าเฟรดดี้เฟสแบร์มาครบเลยนี่ชิก้า
นี่ ชิก้า ชิก้าเอ้ย ชิก้าพิกกี้
โอ้ยชิก้าน่ารักจุงดูสิ
เอ้ ย มีท่า jump scare ด้วยนะ
ถือขนมเค้กมาด้วยกินว่ากินว่า
เฮ้ยน่ารักอะดูดิ
ไม่แบ่งให้หรอกนะขนมเค้กเนี่ย
ถือคัพเค้กมาด้วยเฮ้ย นี่ท่า jump scare โอ้โห้ย
โอ ยหัวใจจะวาย
เขย่ากันแบบว่าผ้ากันเปื้อนแทบหลุด <laughs> นี่บอนนี่ก็น่ารักนะ
น่ากลัว ไหนไหนวันนี้เหรอ
มีบอนนี่ตั้งหลายเวอร์ชันน่ะ นี่บอนนี่
เอาตัวนี้ก็แล้วกันนะ
เฮ้ยสีฟ้าอ่อนเฮ้ยนี่ท่า jump scare
ว้าตกใจ โอ้ยสยองอ่ะ
เหมือนจะตกใจเลย มันน่ารักดีออก ดูดิ เฮ้ยเขาชอบอ่ะ
ตกใจหัวใจเกือบวายนะอ้อม
เฮ้ยเขาทำดีนะ ดูดิตะมุตะมีมากเลยอ่ะแล้วพี่เคน นี่ทางด้านนี้
แล้วตรงนี้ล่ะ
ทางด้านนี้ก็คือแปลงร่างได้เลยนะ
โอ้โหเนี่ยเจ้าบล่
นี เจ้าบลูเวอร์ชันหุ่นยนต์
ู เป็นตุ๊กตาปะเนี่ยดูมีข้อต่อด้วย
ดูข้อต่อของมันดีโอ้นี่ท่า jump scare
เจอ jump scare ขากินนาย
นี่ jump scare แต่ว่ารุ่นนี้น้ำลายไม่ยืดนะ
จริงว่าขาน้ำลายยืดนะเสียดายจุง
ยังไม่หิวขนาดนั้นนะ
เจ้าบลูของจริงก็ต้องน้ำลายยืดสิ
เฮ้ยนี่มีเจ้าช้างด้วยเหรอ เฮ้ยไม่มีช้างด้วยอ่ะ ไอ้เจ้ากรีนแกเป็นช้างไปแล้ว
เอาเฮ้ยจริงด้วยนี่เดินฟาดหางนะ แขนมันหางวะเนี่ย
มันคล้ายๆกับเจ้ากรีนเลยเนาะ เอ้ยแต่ว่ามีงวงมีงาแบบมันก็คือแบบช้างนั่นเองนี่ท่า jump scare
นี่เลยเปรน jump scare เปรน
ท่ามันคือ แปรน แปรนแปรน เฮ้ยมันเหมือนน่ะ เหมือนมากเลยดูฟันดิ โอ้โห ลิ้นไก่ลิ้นไก่
แล้วตัวนี้วางกับดักด้วยนะ
ฮะ
ไว้กลางทางไง
เฮ้ยเดี๋ยวอันนั้นมันชีวิตจริงของช้างไม่ใช่หรอ นี่พี่เคน เจ้าบลูแต่ว่าเป็นสีผิว black
โอ้โหเป็นซอมบี้ปะเนี่ยดูเขาเดินส
สีผิวสีดำ คล้ายๆกับซอมบี้
ิ
ก็แบบว่าใกล้วันฮาโลวีนแล้วเนาะเราก็จะแบบออกแนวแบบสยองขวัญนิดหน่อยนะ
อุ้ยแกเห็นก็สยดสยองแล้ว
นี่มีตัวที่อยู่ในกรงด้วยนะ เดี๋ยวเราจะซื้อสักตัวหนึ่งนะ นี่เจ้าบลูเฮ้ย
เฮ้ยเจ้าบูสวย
เจ้าบลูสวยน้ำลายยืดนี่ไง
โอ้โหน้ำลายสีเมทัลลิกด้วย
นี่ตัวนี้ตัวจริงดูดิ
โอ้โหอันนี้เจ๋ง
น้ำลายต้องยืดยืดแบบนี้แหละเจ้าบลูแหละ
แหละ
เจ้าบลูจริงๆต้องน้ำลายยืดนะ
น้ำลายหก นี่เลยเบ่งกล้ามโชว์นี่แน่นี่แน่นี่เจ็บนี่แน่นี่แน่
เฮ้ยมาหลอกกันเองทำไมเนี่ย
<laughs> ไม่มีใครให้หลอกต้องหลอกกันเองนะ
<laughs> นี่เจ้ากรีนเขาชอบมากเลยเจ้ากรีนน่ะอุ้ยมันเหมือนถั่วฝักยาวอ่ะชอบมากเลยมีพี่เคมีความรู้สึกมา
อุ้ยดูแขนมันสิ โอ้โห แขนอย่างพริ้วเลยอ่ะ
เหมือนถั่วฝักยาวเลยปะ
เออเนาะเห็นแล้วอยากกินส้มตำเลย
เอ้ยไม่เกี่ยวอะไรกับส้มตำมันคือถั่วฝักยาวไม่ใช่หรอ
ก็ส้มตำเขาต้องใส่ถั่วฝักยาวเลย
<laughs> นี่เห็นเปล่าโอ้มันน่ารักลูกตามันกิ้งกรอกเลยด้วยนะ
เห็นแล้วหิว
ถ้าเสียดายนะมันตาบอดนะไอ้นี่ลองเปลี่ยนเป็นเจ้าส้มล่ะเจ้ากิ้งก่าส้มนี่นั่งพับเพียบไปด้วยนะ
โอ้ยตัวโดดเลยตัวเนี้ย
ตอนนี้เหรอนี่ jump scare นี่
ว้าตกใจ
ตัวแทะเลยอ่ะชอบแทะ
<laughs> ดูเขี้ยวสิ
แทะลม <laughs> ดูดิอุ้ยฟันมันแหลมมากเลยอ่ะเอ้ยดูกว่านี้มีอีกไหมเนี่ย
ตัวนี้ชอบวิ่งกัดก้นพี่เคนน่ะ
แล้วก็นี่เลยเจ้าเรดจริงๆแล้วก็คือประธานบริษัท
อ๋อโหประธานผู้ชั่วร้าย
ไม่มีท่า jump scare ด้วยนะเจ้าเรดอ่ะ
โอ้ยระดับบอสมาเองเลยเหรอเนี่ย
ไว้กับหัวปลาทองกลมดิกเลย <laughs> นี่พี่เคนเขาเห็นมีกรงขังอยู่ข้างหลังนี่แหละน่าสนใจปะ
เดี๋ยวลองไปดูดิจะแปลงร่างก็ได้นะ
ไปลองดูก่อนมันไม่น่าจะแปลงร่างอยู่ในกรงขังเห็นเปล่านี่
มีอะไรขายมั่ง
Mutant Blue คุ้มคลั่งมากเลย
โอ้ยน่ากลัวไม่เอาไม่เอาตัวนี้
เอ้ยแล้วเจ้าส้มก็มีนะเห็นเปล่าอยู่ในกรงขังอ่ะ
โอ้ยน่ากลัวทุกตัวเลยเจ้ากรีนแล้วกันอ้อม
น้องดุน้องดุนี่พี่เคนแล้วถ้าเป็นเจ้ากรีนล่ะเจ้ากรีน mutant เราลองซื้อดูเนาะ50 Robux เหรอจัดปา เอาแล้วนะเผื่อว่าจะแปลงร่างได้นะ
ไหนอ้อมไม่เห็นแปลงเลยอ่ะ
เปิดกรงอ้าว warp ทุกคนมาหนีเหรอ
เอามาทำอะไรกันน่ะ
เฮ้ยเขา warp ทุกคนมาเฮ้ย
มาทำอะไรกันทุกคนมันเกิดใครเหรอ
นี่ไงทุกคนนี่ไงเออคืออ๋อมันจับเรากิน
เอาเฮ้ยอ้อมมา ไปแล้ว
อ๋อเขาให้ survivor ในห้องนั้น
อ๋อแต่อ้อมตัวเย่แล้วนะ
<laughs> ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็เล่นใน map Fan Art Rainbow Friends ไว้แค่นี้กันเนาะถ้าชอบเจ้า Rainbow Friends น่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่ออยากเล่นเกม Roblox ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย